วันนี้ 13 กรกฎาคม เป็นวันที่อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางเกาหลีใต้เนี่ยสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เพราะขึ้นดอกเบี้ยแรงที่สุดเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่เกาหลีใต้เกิดมาครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Toyota Veloz
ในที่สุดเนี่ยยังไงยังไงก็หนีไม่พ้นจากการที่ต้องขึ้นดอกเบี้ยจะช้าจะเร็วแต่เบี้ยยิ่งขึ้นช้าเนี่ยมันก็จะยิ่งมีปัญหากับเรื่องของการแก้ไขภาวะเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นในแต่ละประเทศเป็นหลักสำคัญเข้าไปด้วยนะครับดูอย่างล่าสุดสิครับ วันนี้ 17 กรกฎาคมนะวันนี้ 13 กรกฎาคมเป็นวันที่อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางเกาหลีใต้เนี่ยสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เพราะขึ้นดอกเบี้ยแรงที่สุดเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่เกาหลีใต้เกิดมาครับ ฟังดูแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะฮะแต่ว่าสิ่งที่มีการคาดการณ์ออกมาได้ประมาณร่วมสัปดาห์แล้วว่าการที่ธนาคารกลางเกาหลีใต้เนี่ยจะตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยถึง 0.5% เนี่ยเป็นไปได้สูงมากและในที่สุดการประชุมวันนี้ 13 กรกฎาคม เขาก็เคาะขึ้น 0.5% เพราะฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ย 0.5% ในวันนี้ของเกาหลีใต้เนี่ยทำสถิติหลายอย่างนะครับเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่แรงมากที่สุดเป็นประวัติการณ์และประวัติศาสตร์ของประเทศเกาหลีใต้ คือเกาหลีใต้ไม่เคยขึ้นดอกเบี้ยเกินครั้งละสลึงนะไม่ว่าจะเป็นช่วงวิกฤตของต้มยำกุ้งจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันหรือแม้แต่ช่วงที่แบบว่า เศรษฐกิจขยายตัวก่อนน่าจะเจอโควิดก็ไม่เคยขึ้นเกินสลึงหนึ่งแต่ปรากฏว่าเนี่ย 13 กรกฎาคมเขาตัดสินใจกระชากถึง 0.5% มันเหมือนกับธนาคารกลางสหรัฐ ที่ตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้าย 0.75% นั่นแรงที่สุดในรอบ 28 ปีแต่สำหรับเกาหลีใต้เช้าวันนี้ขึ้น 0.5% ก็ถือว่าแรงที่สุดเป็นประวัติการณ์และประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้ สถิติที่ 2 เกิดขึ้นก็คือว่าเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยติดต่อกัน 3 ครั้งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศเกาหลีใต้นั่นก็แสดงว่าเกาหลีใต้เนี่ย ไม่เคยตัดสินใจลากดอกเบี้ยขึ้นด้วยกัน 3 ครั้งติดต่อกันไม่ว่าแต่ละครั้งจะขึ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่แตกต่างกันหรืออะไรก็แล้วแต่นี่เป็นครั้งประวัติศาสตร์เกาหลีใต้อีกเหมือนกัน และการตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยในเช้าวันนี้นับเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทั้งหมด 6 ครั้งแล้ว นะ6 ครั้งแล้วนะฮะ ฟังให้ดีๆนะฮะสถิติแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันกำลังเป็นตัวที่ผมกำลังจะบอกว่านี่คือภาวะที่กำลังแก้เกมในเรื่องของการลากดอกเบี้ยขึ้นแรงและเร็วของอเมริกาเพื่อรักษาไม่ให้เงินวอนเกาหลีใต้นั้นอ่อนค่าไปมากกว่านี้หรือมีปัญหาในการบริหารการจัดการเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อในประเทศซึ่งตอนนี้มันเป็นเป้าหมายหลักมากกว่าตัวเลขการส่งออกในการฟื้นประเทศหรือชะลอไม่ให้เศรษฐกิจนั้นเกิดภาวะที่เรียกว่าตกต่ำอย่างรุนแรงที่เรียกว่า hard landing ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่สำคัญของประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ในอันดับต้นๆของโลกอย่างเช่นเกาหลีใต้ นะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ ถามว่าแล้วทำไมไปขึ้นแรงขนาดนั้น 0.5% ก็เพราะว่าเงินเฟ้อในเดือนมิถุนายนของเกาหลีใต้จำได้ไหมลองกลับไปอ่านดูใน BTimes ก็ได้นะครับข่าวของเราเนี่ยมีมาให้ตลอดแล้วก็ตลอดเวลาอยู่แล้วเป็นเพราะว่าเงินเฟ้อเดือนมิถุนายนเกาหลีใต้เนี่ยแตะ 6% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้ว เท่ากับว่า เกาหลีใต้ไม่เคยเจอตัวเลขเงินเฟ้อสูงถึง 6% เนี่ยมากที่สุดตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งของแถบเอเชียหรือเมื่อ 24 ปีที่ผ่านมา เกาหลีใต้ไม่เคยเจอเงินเฟ้อข้าวของแพงขนาดนี้ใน 24 ปีที่ผ่านมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นด้วยสิ่งที่เขามองต่อไปก็คือว่าโอ้โหยิ่งเงินเฟ้อในประเทศก็ยิ่งแก้ให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะด้วยขนาดเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่อันดับต้นๆของโลกมันจะมีผลกระทบค่อนข้างจะมากกว่ากับประเทศที่มีขนาดมูลค่าเศรษฐกิจในระดับกลางลงมา 2 เขามองชัดเจนครับว่าเป้าหมายคือโจทย์ก็คือเงินเฟ้อมากกว่าจะทำให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของเขาหรือเกิดการ hard landing ของเศรษฐกิจเกาหลีใต้ซึ่งจะแตกต่างกับประเทศไทยเพราะประเทศไทยตอนนี้เน้นการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจมากกว่าแก้เงินเฟ้อก็เลยทำให้ตอนนี้ดอกเบี้ยก็ยังต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมไม่ไปไหนไกลและดูจะเป็นประเทศในไม่กี่ประเทศที่ขึ้นดอกเบี้ยช้าอันดับท้ายๆของโลกนะครับสิ่งต่อมาเมื่อเงินเฟ้อมันพุ่งขนาดนี้แล้ว และมีการประเมินซะด้วยซ้ำไปว่าถ้าไม่ใส่ยาแรงเหยียบคันเร่งดอกเบี้ยขึ้นเร็วๆและแรงอย่างชนิดจะกลายเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้ ก็จะได้เห็นดอกเบี้ยโทษนะก็จะได้เงินเฟ้อมันเกิน6แน่และนั่นหมายความว่า 7% ก็อาจจะได้เห็นและนั่นหมายความว่าจะเป็นดอกเบี้ยที่แพงและมากที่สุดเกินกว่าวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งของเกาหลีใต้ที่เกิดขึ้นมาก็เป็นไปได้ด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยนะครับพอกลับมาดู อีกจุดหนึ่งที่ต้องการจะแก้ไขก็คือเรื่องของเงินต่างชาติที่ไหลออกจากตลาดทุนของเกาหลีใต้จนทำให้ขณะนี้เงินวอนเกาหลีใต้เทียบดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะฮะทำสถิติอ่อนค่าต่ำสุดในรอบ 13 ปีตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมา เขาก็คงจะปล่อยให้เงินของวอนเกาหลีใต้จริงอยู่ครับมันอ่อนมันช่วยเรื่องของการส่งออกแต่ว่าไม่ได้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของภาวะเงินเฟ้อหรือกว่าจะดึงให้เงินเฟ้อจาก 6% เนี่ยกลับเข้าสู่เป้าซึ่งส่วนใหญ่ธนาคารกลางทั่วโลกจะมอง 2% เนี่ยจะต้องใช้เวลาตั้งแต่ปีถึงปีขึ้นซึ่งนานมากนะครับแม้เกาหลีใต้จะเป็นประเทศที่แน่นอนครับเขาเองก็มีพวกสินค้าโภคภัณฑ์วัตถุดิบที่สามารถผลิตได้เองก็ตามแต่เงินเฟ้อไม่มีใครชอบบอกตรงๆเลยฮะเพราะมันทำให้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจนั้นงอนแง่นและภาวะความเป็นอยู่นั้นค่อนข้างจะแย่ ดูครับว่าขนาดเกาหลีใต้นะครับตัดสินใจปีนี้ลด GDP ลงมาไม่ว่าจะเป็นทางแบงก์ชาติเกาหลีใต้หรือกระทรวงการคลังของเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ลดตรงนี้ลงมาทั้งนั้นหลุด 3% หมดครับอย่างเช่นแบงก์ชาติเกาหลีใต้เนี่ย ลด GDP จาก 3% เหลือ 2.7% ขณะที่กระทรวงการคลังเกาหลีใต้เนี่ยลดลงมาเหลือเพียงแค่ 2.6% ด้วยซ้ำไปนะฮะ นี่เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งแต่ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าในประเทศที่อยู่ใกล้ๆกับประเทศไทยทั้งหมดซึ่งตอนนี้พยายามลากดอกเบี้ยขึ้นแรงและเร็วและรักษาปิดช่วงห่างไม่ให้กว้างจนเกินไปอย่างน้อยก็รักษาให้ใกล้เคียงกับของเดิมท่ามกลางปัจจัยของแต่ละประเทศที่ต่างกันคือการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ไม่เหมือนกัน นะปัจจัยไส้ในภาวะทางเศรษฐกิจต่างก็ไม่เหมือนกันเช่นหนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะนะฮะของแต่ละประเทศก็แตกต่างกัน เป็นความท้าทายทั้งหมดจริงๆนะครับในปีนี้ของแต่ละประเทศในการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับ